บีบเจลกำจัดสนิมลงให้ทั่วบริเวณที่มีสนิม จากนั้นใช้ผ้าเช็ดสนิมออก เมื่อกำจัดสนิมออกหมดแล้ว ฉีดสเปรย์กันสนิมเคอนิค เพื่อป้องกันการเกิดสนิม สำหรับน้ำยากำจัดสนิมเคอนิครูปแบบเนื้อเจล ยึดเกาะสนิมไม่ฟุ้งกระจาย ใช้งานง่าย บีบเข้าซอกหรือมุมแนวตั้งได้ ปลอดภัยไม่มีสารพิษ ปราศจากสารก่อมะเร็ง ไม่ทำลายพื้นผิว หรือพื้นผิวทำสี ไม่ระคายเคืองผิวหนัง ไม่กัดมือ สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องใส่ถุงมือ ใช้งานง่าย ขั้นตอนน้อย บีบใช้งานได้ทันที และเป็นสินค้าที่ได้รับการรับรองจากสำนักนวัตกรรมแห่งชาติ สนิมหาย ไม่ทำลายพื้นผิว ง่ายๆครับสำหรับวิธีกำจัดสนิม ด้วยเจลกำจัดสนิมเคอนิค และการป้องกันการเกิดสนิมด้วยสเปรย์กันสนิมเคอนิค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ